รวมเรื่องสั้นอาจารย์ Fujimoto เป็นการนำเสนอเรื่องราวมังงะสั้นที่อาจารย์คนเขียนเชนซอแมนเคยเขียนมาในรูปแบบของอนิเมะที่ภาพโคตรสวย จุดขยับโคตรดี ฉากแอคชั่นโคตรโดน ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตอน บอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันไป เรื่องราวที่หนึ่งบอกเล่าถึงโลกมนุษย์หลังจากถูกมนุษย์ต่างดาวลุกลาน จนมนุษย์เกือบที่จะสูญพันธุ์แต่มีมนุษย์อยู่กลุ่มหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ และพยายามที่จะซ่อนตัวจากพวกมนุษย์ต่างดาว และพยายามเอาชีวิตรอดจากการถูกพวกมันจับกิน บอกเลยว่าฉากแอคชั่นเรื่องนี้โคตรมัน โดยเฉพาะฉากที่มนุษย์ต่างดาวนั้นแปลงร่างกลายเป็นไคจู สู้กันนี่แบบสุดๆเลย เรื่องที่สองบอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่หลงรักอาจารย์ของตนเอง จนนับถือเธอเป็นเทพเจ้า แต่แล้ววันหนึ่ง ได้มีชายถือปืนที่บอกว่าตนเองนั้นชีวิตพังเพราะอาจารย์ คนนี้เป็นสาเหตุ และตัวเขามาที่นี่เพื่อล้างแค้น เพื่อที่จะช่วยเหลืออาจารย์อันเป็นที่รัก ตัวเขาจึงลุกขึ้นมาประชันหน้ากับคนร้าย ด้วยตัวเปล่าอย่างกล้าหาญ เอาจริงๆความเงียบเป็นเหตุแหละสังเกตได้ เพราะลูกศิษย์มันคิดจะซ้ำอาจารย์ เรื่องที่สามตลกแดก สิบสอง นาที เรื่องราวของชายหนุ่มที่เลือดร้อน พยายามที่จะสารภาพรักกับหญิงสาวที่ตนเองชอบ แต่แบบว่าแบบว่ามันเขินอายอ่ะพูดไม่ออก พูดไม่ออกสักที จึงเป็นเหตุให้พวกเราต้องมานั่งดูมัน สารภาพรัก สิบสอง นาที และเรียกได้ว่าไม่มีอะไรหยุดมันได้ทั้งนั้น เรื่องที่สี่ บอกเล่าเรื่องราวของสาวน้อย ที่เกิดมาผิดปกติ ไม่สามารถแบ่งแยกชีวิตและความตายได้ เธอไม่รู้สึกรู้สากับความตายเลยแม้แต่น้อย เธอจึงถูกพ่อแม่รังเกียจและถูกทุบตีมาโดยตลอด จนเธอนั้นเติบโตกลายมาเป็นนักฆ่าชื่อดัง ที่สามารถฆ่าคนได้โดยที่ไม่รู้สึกผิด แต่แล้ววันหนึ่ง เธอได้รับงานว่าจ้างจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ให้เธอนั้นสังหารตัวเขา เธอสามารถลงมือสังหารตัวเขาได้อย่างง่ายดาย แต่แล้วชายหนุ่มกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาในทันที เพราะว่าตัวเขานั้นคือแวมไพร์ที่มีอายุมาอย่างยาวนานนับพันปี การพบกันของทั้งสองคนที่มีจิตใจที่บิดเบี้ยว ได้ก่อกำเนิดขึ้นมา กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักชั่วนิรันดร์